หลังจากที่อีซูซุปล่อยทีเซอร์รถกระบะในตำนานอย่าง Dragon Max TFR 1988 มาทำเอาเหล่าสาวกทั้งวัยรุ่นวัยเก๋าวัยซิ่งต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้อีซูซุนำรุ่นนี้กลับมาลงลายผลิตอีกครั้งกระบะในระดับตำนานที่เป็นต้นแบบของกระบะยอดนิยมในปัจจุบันของอีซูซุมีการอัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่แรงม้าเพิ่มขึ้น ยิ่งทำให้มีแรงกระตุ้นกระแสของวัยรุ่นวัยซิ่ง อยากให้นำรุ่นนี้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง ต่างให้ความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า หากมีการผลิตรุ่นนี้จริงๆ รับรองได้ว่าตลาดแตกแน่นอน แม้ว่าในทีเซอร์จะบอกเอาไว้ คันแรกคันเดียวในโลก หรือนี่จะเป็นการทำตลาดกลยุทธ์ใหม่ของอีซูซุด้วยการปลุกกระแสของเหล่าสาวก ด้วยการปล่อยภาพทีเซอร์รถในตำนาน Dragon TFR วันนี้จะพาเพื่อนมาดูกันว่า มีแนวโน้มเป็นไปได้ไหมว่ารุ่นนี้จะมีการผลิตจริง หรือเป็นเพียงการนำมาโชว์และอัปเกรดโชว์เครื่องยนต์ Max Force 2.2 ว่าสามารถปรับจูนได้มากกว่าที่มีอยู่ใน ED Max และ Isuzu Mu X สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ หลังจากที่อีซูซุนะปล่อยภาพทีเซอร์กระบะรุ่นในตำนานมาไม่นานนะคนไทยส่วนใหญ่ต่างมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า บริษัทนะควรที่จะผลิตรถรุ่นนี้ออกมาตามกระแสนิยมณปัจจุบันนะแล้วก็ทำให้ราคาของ Dragon นะรถมือสองนะพุ่งขึ้นจากเดิมค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว การกลับมาอีกครั้งของรถในตำนานอย่าง Dragon TFR ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของอีซูซุในการทำตลาด หรือนี่จะเป็นเพียงการกระตุ้นในส่วนของเครื่องยนต์ Max Force ว่า สามารถปรับจูนแรงม้าแรงบิดได้มากกว่าที่ประจำการใน D-Max และ m i X และอีกหนึ่งอย่างเป็นการข่มขวัญคู่แข่งอย่าง Toyota ที่จะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่ในเร็ววันนี้ รวมไปถึง Ford ที่มีให้เลือกหลากหลายขุมพลัง หรือนี่จะเป็นการสอบถามว่าสาวก Isuzu ยังให้ความสนใจรถในตำนานหรือไม่ แต่ถ้ากระแสมาดีจริง ๆ บริษัทอาจจะพิจารณาและก็ทำรถรุ่นนี้ออกมาขายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับ Isuzu จะมีรถเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่น หรือจะเป็นรุ่น limited ราคาจะเปิดมาที่เท่าไหร่ แฟนๆ มีความคิดเห็นไหมครับว่า หากรุ่นนี้ผลิตขึ้นมาจริง ราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับใต้คลิปนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นนี้จะผลิตจริงหรือไม่นะครับ ปัจจัยที่1นะครับสำหรับขุมพลังนะ แน่นอนว่า Max Force 2.2 นะที่ประจำการใน m i X แล้วก็ D-Max นะครับถ้ามีผลิตจริงนะก็จะมาอยู่ใน TFR Dragon รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สามารถลดต้นทุนไปได้แล้ว ภายในนะครับเบาะนะมีการปรับเปลี่ยนให้เหมือนกับ D-Max นะครับและชุดคอนโซลต่างๆนะครับอาจจะมีการเปลี่ยน detail นิดหน่อยนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับก็ถือว่า detail โดยรวมนะไม่ได้มีรายละเอียดมากนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับก็ยังเป็นทรงเดิมนะตั้งแต่รุ่นที่จำหน่ายก่อนหน้านี้นะสำหรับ Dragon นะครับอันนี้ก็เป็นการลดต้นทุนไปได้เยอะนะ ส่วนงานดีไซน์ภายนอกนะครับยังคงเอกลักษณ์ของ Dragon เอาไว้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ Isuzu ต้องการนำเสนอสำหรับรถยนต์ในตำนานของเขานะครับ detail ไฟโดยรวมนะครับก็บอกอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้มีรายละเอียดเยอะนะครับ ต้นทุนน่าจะไม่เท่ากับ D-Max ในปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าจับตามองไปอย่างมากนะไม่ใช่แค่ Isuzu นะครับอาจจะมีค่ายอื่นก็ได้นะหาก Isuzu นำรุ่นนี้ผลิตจริงนะครับ Toyota Mighty X อาจจะมา Nissan นะครับรุ่นก่อนๆนี้ก็จะอาจจะตามมาก็เป็นไปได้นะครับ กระแสนิยมรถในตำนานเนี่ยถ้าปลุกขึ้นมาจริงๆนะผมว่าน่าจะทำให้ยอดขายยอดจำหน่ายกระบะในบ้านเราเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวนะราคานะครับไม่เกิน 1 ล้านบาทนะรวมไปถึงขุมพลังนะครับมีการอัปเกรดใหม่นะใส่ขุมพลังที่มีนะปัจจุบันนะเชื่อได้ว่านะครับรถรุ่นนี้นะ คงจะสามารถทำตลาดได้อย่างแน่นอนรถปิกอัพในตำนาน แต่สิ่งที่น่าจับตามองสำหรับ Isuzu นะเครื่องยนต์ 2.2 Max Force นะหากรุ่นนี้นะทำออกมาแล้วนะเครื่องยนต์สามารถปรับจูนได้จริงๆนะครับ D-Max Mu X เตรียมรอเลยนะปี 2026 นี้เราน่าจะได้เห็นขุมพลังแรงม้าแรงบิดทะลุ 200 แรงม้า แรงบิด 500 กว่านิวตันเมตร อาจจะมีให้เห็นสำหรับรถที่ออกจากโรงงานจริงๆ รอติดตามนะครับสำหรับใครอยากชมคันจริงนะในงานมอเตอร์โชว์นะ 26 ถึง 6 เมษายนนี้นะครับก็สามารถไปชมคันจริง Dragon Max นะครับปี 2025 นะรถคันเดียวคันแรกในโลกนะปิกอัพในตำนาน 1988 TFR นะครับรุ่นนี้จะผลิตจริงไหม รอดูว่ากระแสตอบรับจะดี หรือเป็นเพียงการทำให้สาวกอยากแล้วก็จากไปครับผมแฟนๆลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าชอบหรือไม่ชอบรุ่นนี้นะครับอยากให้ผลิตจริงไหมนะครับราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับออปชั่นอาจจะไม่เยอะแต่เน้นขุมพลังรวมไปถึงดีไซน์ภายนอกนะคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Dragon TFR รุ่นในตำนานเอาไว้ผมเชื่อได้ว่านะแฟนๆของ Isuzu น่าจะชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยสำหรับการปลุกตำนานรอบนี้ของ Isuzu เป็นการท้าทายตลาดรถยนต์รุ่นที่จำหน่ายก่อนหน้านี้ของ Isuzu แล้วก็เป็นการนำเอารถที่เป็นต้นแบบแล้วก็การกำเนิดของรุ่นปัจจุบัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แฟนๆหลายคนก็จับตามองว่ารุ่นนี้จะทำมาโชว์หรือว่าเป็นการโชว์ในส่วนของเครื่องยนต์หรือจะเป็นการโชว์รถเก่าสมัยก่อนที่เป็นตำนานของ Isuzu กันแน่ ต้องรอติดตามนะครับว่าเครื่องยนต์ขุมพลัง Max Force นี่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะ ปรับจูนได้ถึง 220 แรงม้า นี่ยังไม่สุดนะถ้าเขาปรับจูนอีก สามารถนำมาประจำการใน D-Max และ Mu X ได้เชื่อได้ว่าคู่แข่งทั้งรถน้ำมันและ EV มีหนาวแน่นอน รอติดตามปี 2025 มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนสำหรับรถยนต์ Isuzu ทาง D-Max และ Mu X ครับผมชมคันจริงได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับวันที่ 26-6 เมษายนนี้นะ 2568 นะครับแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ Dragon รุ่นนี้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลย ราคาจะเปิดมาที่เท่าไหร่จะโดนใจแฟนๆไหมหากมีการผลิตจริงนะครับแฟนๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้กับรถยนต์รุ่นใหม่ของ Isuzu แล้วก็รุ่นต่างๆด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ